สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้อยู่ถนนหมายเลขสองสี่ครับ ตรงนี้เส้นนี้จะไปสุรินทร์นะครับ ส่วนเส้นทางนี้จะไปอำเภอนางรอง เส้นเห็นรถวิ่งไวๆทางนู้นไปบุรีรัมย์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าสามแยกทุ่งแหลมนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาร้าน ร้านอะไร ร้านขายลมนะครับ ขายลมขายอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้จะเอาถังลมลูกนี้นะมาคืนเขานะครับ ที่เราเช่าไปนะครับ ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะมาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เขากำลังคุยธุระอยู่กำลังยืนคุยธุระอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปพูดคุยนะครับ ก็เลยสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปนะครับ เส้นทางหมายเลขสองสี่นะครับ มุ่งหน้าเห็นรถสิบล้อวิ่งไปด้านทิศตะวันออกไหมครับ ฝั่งโน้นไปอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นะครับสามจังหวัดข้างหน้านะครับ ส่วนทางนี้จะเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ถนนเศรษฐกิจเส้นหลักของภาคอีสานเหมือนกันนะครับ ถนนเส้นนี้หมายเลขสองสี่นะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอนางรองบุรีรัมย์นะครับอ่ะตอนนี้ว่างแล้วนะครับ ก็เลยจะก็ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะตอนนี้ก็ได้คืนถังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถังใบนั้นนะครับ ซื้อไป สี่พัน กว่าบาท พอดีเอาไม่ได้ใช้งานอะไรก็เลยเอามาคืนนะครับ มาคืนเจ้าของร้านเขานะครับ ได้ตกลงพูดคุยกันแล้วแหละ แต่ทีนี้เขาคืนมา สองพัน ก็โอเคครับไม่เป็นไรนะครับ ในราคาที่ไม่น่าซีเรียสอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ก็จะไปต่อยอดอย่างอื่นนะอ่ะถนนหมายเลขสองสี่ครับสามแยกทุ่งแหลมอำเภอนางรองบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ได้เงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไปซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ หลายๆอย่างที่เราจำเป็นนะครับ เดินทางกลับวันนี้หลานน้อยก็ขาดโรงเรียนอีก ขอบคุณสำหรับเจ้าของร้านนะครับ ที่รับซื้อถังลมคืนนะครับ เราซื้อไปในราคาที่อีกหนึ่งเท่าตัวครับ ก็ซื้อไปในราคา สี่พัน เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือไงนี่แหละนะครับ ก็ทางร้านซื้อคืน สองพัน นะครับ ในเวลาสองปีอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียสอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ในยามยามที่เราขาดไม้ขาดมือนะครับตอนนี้ผมมุ่งหน้าเข้าอำเภอนางรองนะครับ นะครับอำเภอนางรองเลี้ยวขวาก็จะไป บุรีรัมย์นะครับหนุนป้าย นะครับ เดินทางกลับ ก็จะแวะตลาดอีกแป๊บหนึ่งนะครับไปซื้อกางเกงให้หลานชาย นะครับ ตรงนี้เป็นทุ่งแหลมนะครับ สามแยกทุ่งแหลมนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆวันนี้ความเคลื่อนไหวของช่องuaichai Channel นะครับคือกางเกงให้หลานชายใหม่สมอเลย นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าสิบแปดเอวยี่สิบห้าอ่ะไปนั่งดีๆสิตาจะได้นั่งด้วย
เราคนฝากน้อยล่ะ
เราซื้อร้านโชคชัยเนี่ยร้านประจำเนี่ยขาประจำเนี่ยเอานั่งดีๆเอาถือ เมื่อกี้เกือบลืมโทรศัพท์แล้วดีเจ้าของร้านเขาหยิบมาให้เออ ที่นี่นางรอง กลับเลยนะครับ ก็วันนี้ได้แต่ไอ้อย่าไปเล่น ได้แต่เราได้แต่กางเกงตัวหนึ่ง นะครับเพราะเสื้อก็โอเคได้แล้วเดี๋ยวมีตังค์มาซื้อใหม่ เดี๋ยวนี้เดินทางกลับแล้วครับ ถนนคิวรถเล็กนะครับมุ่งหน้าไปวัดรองมันเทศ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อผลไม้กินสักหน่อย เออตัวนี้เลี้ยวขวาไม่ได้ ต้องมุ่งหน้าตรงเลยอย่างเดียว อืม ตรงนี้ตอนช่วงเช้าๆก็จะคนก็จะเยอะนะครับเพราะว่าเป็น เอ่อเป็นตลาดเช้าตลาดสดนะครับคนก็จะแน่นเลยนะครับอย่ามาขับอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งของขายเต็มไปหมดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ร้อยเจ็ดสิบ
ที่นี่อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ที่นี่อะไร ทำไมภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาจีน
เหรอ มีด้วยเหรอ
นี่
ใคร รถอะไรอ่ะ รถอะไรเนี่ย
รถบรรทุกขยะ รถเทศบาลรถหกล้อ
สัตว์ รถ
ถนนนี้นะครับก็จะวันเสาร์นะครับ วันศุกร์วันเสาร์หรือเปล่านะจะประมาณนั้นนะผมก็จำไม่ได้น่าจะประมาณนี้ครับศุกร์เสาร์นี่แหละจะมีพ่อค้าแม่ค้า มาตั้งร้านขายของนะครับเป็นถนน เอ่อเรียกว่าถนนถมมือถมมอนะครับถมมือถมมอ ก็คือ
ทำไมป้ายเยอะแยะ
ก็คือของมากมายอะไรประมาณนั้นนะครับ
ทำไมป้ายเยอะแยะเนี่ย
ไหน ก็
ป้ายนั้นน่ะ
ก็เยอะสิ อ่ะตอนนี้ผมเลี้ยวซ้ายแล้วมุ่งหน้าอำเภอประคำแล้วนะครับ เส้นนี้ก็จะไปอำเภอประคำ นะครับ โทรศัพท์จะร้อนไหม
โอ้
มุ่งหน้าอำเภอประคำนะครับ
รถอะไรอ่ะนู่น รถอะไรนู่นอ่ะ
หลังจากที่ เราทำภารกิจเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ